แม่เหมียว แม่เหมียวรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่เหรอโอ้มีพัสดุมาส่งหลวงปู่ กล่องใหญ่ๆ3กล่องด้วยกัน3กล่องด้วยกันเนาะ เป็นอะไรนั้นยังไม่ทราบต้องแกะกล่องดูกันนะครับ ส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง52120โทรศัพท์ 0654898652 จาก คุณโยมกชพร พร้อมเพื่อนๆและลูกๆนะขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวหลวงปู่แกะดูนะลูกนะเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวต้องแกะข้างในบ้านนะลูกเนาะตรงนี้เดี๋ยว จะเลอะเทอะแล้วมันมีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวแกะดูข้างในบ้านนะลูกเนาะเหมียวเนาะ เหมียวมาดูสิลูกเป็นอะไรเออพัสดุมา แกะกล่องเลยแกะกล่องดูเลยลูก เป็นอะไรครับ ส่งจากคุณโยมกชพรจิระชัยธร พร้อมเพื่อนๆและลูกๆนะเป็นอะไรเดี๋ยวแกะกล่องดูนะลูกน้องเหมียวลูกแกะกล่องดูที่ลูก เหมียว เดี๋ยวไปขวางหลวงปู่ทำไมล่ะอ๋อขวางหลวงปู่ไม่ได้แล้ว แกะไม่ได้แล้วเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวดูที่ลูก โอ้เป็นอะไรเออดูที่เป็นอะไรเนี่ยดูที่ลูกโอ้เป็นอาหารแมวเหมียว อาหารแมวเหมียวถุงใหญ่เลยลูกถุงใหญ่เลย กล่องใหญ่ๆเลยลูก อาหารแมวเหมียว อาหารแมวเหมียวโภชนาครบถ้วน20 กิโลกรัมครับ20 กิโลกรัมสำหรับแมวโต น้องเหมียวโตนี่ของเหมียวโตลูก ของเหมียวโต น้องเล็กก็เลยไม่ได้กินนะลูกเนาะ น้องเล็กไม่ได้กินแล้วลูกเดี๋ยวรออันใหม่ลูกนะ เดี๋ยวลูกขยับก่อนขยับก่อน ขยับกล่องกันค่ะดูหน่อยดิขยับกล่องเร็ว นี่ของเหมียวโตเดี๋ยวมาใหม่ลูก แกะกล่องใหม่ลูกกล่องใหม่เลยกล่องใหม่นี่เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นอะไรดูดิดูดิ นี่ดูดิดูดิดูดิโอ้ เป็นอะไรดูดิลูกโอ้เป็นอะไรเอ่ย แกะออกมาแล้ว เป็นอะไรเอ่ยโอ้เป็นผ้าห่ม นี่เป็นอะไรเอานี่ไงลูก สมุนไพรน้องเหมียว ใช่ไหมใช่แล้วสมุนไพรน้องเหมียวจะกินในบ้านด้วยนะลูกนะ สมุนไพรน้องเหมียว นี่สมุนไพรน้องเหมียวต้นตำแยแมว ตำแยแมวมาแล้วเดี๋ยวผมแกะให้ลูกนะ มีอะไรอีก มีไฟฉายหลวงปู่ ไฟฉายหลวงปู่ครับอ๋อไฟฉายหลวงปู่ด้วย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก มีอะไรอีก อ๋อมีแมสสำหรับหลวงปู่จ้า ดูในกล่องที่มีอะไรโอ้ มีขนม มีขนมขบเคี้ยวขนมขบเคี้ยว สำหรับหลวงปู่อันนี้เป็นอะไรขนมหลวงปู่แล้ว ถ้าเราเหมียวอยู่ในกล่องแล้วก่อน สำหรับหลวงปู่นะลูกนะ นี่เป็นผ้าห่ม ผ้าห่มมีเยอะแยะเลยผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มไปกัน โอ้ ผ้าห่ม ผ้าห่มผ้าปูผ้าห่มผ้าปูสำหรับน้องเหมียวน้องเหมียวจะได้นอนอุ่นๆแล้วจะได้นอนอุ่นๆแล้วไม่หนาวแล้ว ไม่หนาวแล้วเนาะกล่องนี้ลูกกล่องนี้แกะดูนี่เป็นอะไรครับ กล่องนี้เป็นอะไร กล่องนี้เป็นอะไรแกะดู แกะดูหน่อย แกะดูหน่อยค่ะแกะดูหน่อยค่ะ แกะดูหน่อยค่ะเหมียวไปแกะดูหน่อยค่ะ แกะดูหน่อยแล้วเป็นอะไรเอ่ย โอ้เป็นผ้าห่มเหมือนกันลูก ผ้าห่มน้องเหมียวเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยผ้าห่มน้องเหมียวเยอะแยะเลยครับ อันนี้ไม่ต้องนึกแกะไว้ลูกนะเดี๋ยว <laughs> จะเลอะเทอะเดี๋ยวเก็บไปได้เนาะ ผ้าห่มเยอะแยะเลยครับก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยให้คุณโยมกชพร พร้อมเพื่อนๆและ ลูกๆจงพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ น้องเหมียวเล่นกองอย่างไรลูก เล่นกองกระดาษเหรอลูกเหรอ น้องเหมียวมีผ้าปูมาใหม่ๆเยอะแยะเลยลูก เต็มกล่องเลยโอ้ทีนี้ก็ได้นอนสบายแล้วเนาะอุ่นแล้วนะ จะได้มีผ้าห่มนอนอุ่นๆแล้ว แล้วก็มีอาหารน้องเหมียวใหญ่อยู่นี่เหมียวใหญ่จองเลยลูกเหรอ เหมียวใหญ่จองเลย มีกล่องกระดาษมาไว้รับนอนอุ่นๆด้วย <laughs> มีกล่องเยอะแยะเลยกล่องไว้เล่นด้วยเนาะ เล่นด้วยเนาะอุ่นด้วยค่ะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิดครับซึ่งคุณโยมกชพร จิราชธรก็ได้ส่งมาให้น้องๆเหมียวหลายๆ ครั้งหลายๆ อย่างเนาะทั้งกรงน้องแมวทั้งภาชนะใส่อาหารพร้อมทั้งอาหารและ อาหารน้องแมวและอาหารหลวงปู่ พร้อมทั้งอุปกรณ์ ไฟฉายส่องสว่างให้กับหลวงปู่ด้วยพอและผ้าห่มน้องๆเหมียว ได้ห่มได้นอนกันนะขอโมทนาสาธุขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิดสาธุ ครับซึ่งวันนี้ หลวงปู่ก็ไม่ได้อยู่วัดเนาะ แล้วก็มีงานหลายอย่างตอนนี้ก็เลยให้ครอบครัวพี่หนานสยันมาช่วย ดูน้องๆเหมียวตอนนี้กำลังดูน้องเหมียวอยู่เนาะว่าเหมียวเจ็บป่วยเยอะ ให้ทั้งหยุกยาดูแลเรื่อง ให้ยาป้อนยาเช็ดหูเช็ดตาหยอดยานะ และพี่หนานสยันก็มาช่วย ได้ยินเสียงเนาะเครื่องเป่าใบไม้ทำความสะอาดวัด ซึ่งหลวงปู่มีภารกิจต้องไปหลายๆที่หลายทางเนาะวันนี้ก็ไปเพิ่งกลับมาเมื่อสักครู่นี้เองเนาะและเดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ต้องไปเดินทางเนาะเดินทาง จะมี FC ถามหลวงปู่ว่าไปกี่วันก็ต้องไปตั้งแต่ กลับมาอีกครั้งก็วันที่ 29 ตอนเย็นนะเนาะ29 ตอนเย็น ระหว่างนั้นก็ ทุกคนทุกท่านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะ ที่นี่ มีผู้ดูแลอยู่แล้วเนาะดูแลให้อาหารและดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องแรงเรื่องยุกยาให้น้องๆเหมียวดูแลเนาะ ก็ไม่ต้องห่วงเนาะเพราะหลวงปู่ต้องมีภารกิจหลวงปู่ต้องไปปฏิบัติ จาริกธรรมจาริกไปหลายๆที่เนาะ ก็เป็นหน้าที่ของพระที่ต้องออกไป ธรรมจาริก สำหรับสถานที่อย่างนี้ก็ให้ ครอบครัวของพี่นาตยานดูแลนะ ก็อาจจะได้ดู คลิปบ้าง อาจจะเป็นภาพ <laughs> วิดีโอเล็กๆแต่อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บรรยายก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะบอกให้ทางครอบครัวพี่นาตยานถ่ายคลิปให้ดูสั้นๆก็ดูเรื่องความเคลื่อนไหวน้องๆเหมียวอาจจะได้ คลายเหงาได้เนาะ แล้วก็ พัสดุที่จะส่งมาให้น้องเหมียวเนาะเป็นอาหารเปียกหรืออาหารแห้งก็แล้วแต่ ก็สามารถส่งมาได้ ก็จะมีคนรับอยู่ที่นี่นะไม่ต้องกังวลตรงนั้นเนาะ ก็ขอให้ส่งมาตอนนี้น้องเหมียวอาหารน้องเหมียวเล็ก ไม่มีมีแต่เหมียวใหญ่ <laughs> มีแต่เหมียวใหญ่ตอนนี้น้องเหมียวเล็กกินอาหารเหมียวใหญ่ก็อาจจะได้รับสารอาหารไม่ตรงกับวัย ก็จะมีอาหาร มีแม็กซิม่า มีอาหารเม็ดต่างๆ ที่ FC ส่งมาให้เนาะ เป็นอาหารเม็ด ก็ในระหว่างที่หลวงปู่ไม่อยู่ก็สามารถส่งมาได้เนาะ เพราะมีคนรับดู เพราะคนที่จัดส่งมา คนที่ส่งมา คนที่รับ เป็นคนจัดส่ง คนส่ง รถขนส่ง ก็เขาก็รู้อยู่นะว่าส่งตรงไหนไว้ตรงไหนเนาะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสบายใจ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนากับทุกๆ ท่านที่มีความรักความห่วงใยนะน้องเหมียวนะ ขออนุโมทนาสาธุ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ